นะฮะกลับมาอยู่กับผมอีกแล้วนะฮะชอบปูตกทุกทีต้องใช้คำว่าผม ไม่งั้นพวก อะไรแล้วสปาร์เคิลจะไม่ได้มาถ่ายก้น และรูตุด เอาดูนั่นทวายไลท์ติดเกม อยากเห็นจังสวายไลท์ติดเกมมันจะเป็นอย่างไร ใช่ติดเกมแล้วเขาจะเป็นยังไงเนาะ รู้ไหมเราควรไปหาเธอ โอ้แต่ฉันว่าอย่าเลย ทำไมอ่ะ ต้องละลืมเข้าไว้ไปเลย โอ้สวัสดีทวายไลท์ RPG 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 โอ้ ไปกันดีกว่า โอ้จริงด้วยวันนี้ไปปิกนิก โอ้ใช่ปีนี้ฉันชอบปีนี้ เดี๋ยวนะเธอพกอะไรไปด้วยอ่ะ ฉันก็พก RPG What the บ้านเมืองของพิงกี้พายจะอยู่ไม่ได้เพราะว่าไฟเผา โอเคผู้ประกาศรางวัล ของกับผมนั้นผมอยากดังจริงๆ ของผมนั้นอยากดังผมก็ต้องเล่นเพลง โอเคผู้ประกาศรางวัลได้แก่ตัวผมเอง What ได้ไงวะ Goodbye จบรายการเพียงเท่านี้ฮะ